ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย เจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่ของ
อ๋อ อ๋อ
คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจำได้นะครับ
ผม เออ
นี่คุณกบเนี่ยหรือพี่กบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
น้องกบแล้วกันนะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับเล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
นอนนอน เอาสองพันปีอ่ะ ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะ ชอบจะว่าลูกหรือว่า
ว่าลูกว่าลูก
ค่ะ อันนั้นเออนี่กี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปี
เดือนปีแล้ว
ไม่เจอกันสิบกว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
แล้ว
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิม
เออ
หน้าพี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลย
เสียงหวานๆเนาะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วแล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
อ๋
ครับ
ค่ะอ๋อทำ
อืม
อ
ธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายคนก็พูดถึงค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Age Slate นะคะ
ครับ
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจแต่
อืม
ครับ
มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตอนเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ถูกได้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อยหรือว่า
ค่ะ
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเลยเนี่ย
ไม่เกินสองนาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
สองนาที
สองนาทีนะคะ
ฮะ
สองนาที
ดูดิ
บอกไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะสามปีห้าปีหรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีนซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผากแล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่
ใช่
ใน
ค่อยๆ
ค่ะ
ภาพเนี่ย
นี่ไงพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่
เห็นไหมคะ
สามสิบสามสิบกว่าวิสามสิบ
คือจับสองนาทีอยู่ใช่ไหมคะ
สามสิบกว่าวินาทีค่ะ
กว่าวิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้นห้าถึงสิบปี
อ
โอ้
ดู
ืม
เฮ้ยหมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ดีอ่านในไว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ลุกเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลินค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ครับ
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ๊ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โ
เมื่อกี้โอ้ดีมาก
ใช
ห
เล่ยอะหายไปแล้ว
โอ้โห
ถ้าทุก
อะ
ต้องลองแล้ว
พูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
อ่ะ
มันใช่
อย่างนี้พวกเราชาว
จริงพี่
อืม
ตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
สองนาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะมาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว จริงเหรอ
โอ้
จริงๆ
คะ
เลิศจังเลยอ่ะ
เลย
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอธิบายมากอันนี้เห็นมีภาพประกอบและเก็ตเลยว่ามันทำงานยังไง
อืม
ใช่
เออ
เออ
ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาที
สองนาทีอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างล่ะคะ
อ่าวันนี้นะคะกลุ่มก็มีพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะสิบท่านแรกแต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะทำทรีทเมนต์ให้ฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นนะ
ค่ะ
โอ
คะ
ครับ
ค่ะ
้
อ่ามูลค่า สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ฟรีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ตอนนี้ก็ซองนึงใช้ได้ประมาณสามครั้ง
นี่ซองนี่
เนี่ยเขาบอก
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นหลอด
ใช้ผลิตในซองอยู่ประจำตั้งแต่เป็นหลอดตอนนี้เปลี่ยนเป็นซอง
ตั้งแต่เป็นหลอด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
เออแสดง
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าดีจริง
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แน่เลย
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะเจเนสเติบโตถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราขยายไป หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะโอ
ทั่วโลก
อืม
โอ้โห
้ดีจัง
โหเลิศจัง
สุด
เลยอ่ะ
เลย
ยอดเลย
ใช่สองนาทีอ่ะ
พวกเราต้องลองนะ
เราต้องลองนะพวกเรา
ไม่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
ค่ะ
ชัดเลยนะชัด
แจ็ค
โอ้
เลยนะ
อาจจะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะไม่ได้
อ่ะ เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อ
อ้าวแม่
แม่แม่
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเรา เหมือนเด็กลงอย่างนี้ป่ะคะ
เหมือนเหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้า
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกันถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
ครับ
จริง
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่มพออิ่มมันก็สุขภาพดี
ค่ะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึกใช่ไหมส่วนส่วนใหญ่ถุงใต้ตามันจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ค่ะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อย
นอนดึกนอน
อืม
พักผ่อน
น้อย
ตาบวมอะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอย
อ่า
เนี่ย
เหี่ยวย่น
อย่างนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาดทำงานได้เลย
สองนาทีสองนาทีไง
เอาแตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
ค่ะ
เฟรช
แตะ
แต่เบาๆ
เลย
แตะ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 
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แล้วก็ ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับอ่ะใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ